จะอินโท พิคเนศวนโต มหาเทโว อหังวันทามิ สุเขนะจา ข้าแด่องค์พระพิฆเนศวรเขตนี้ ด้วยวันนี้ เป็น
พร้อมกัน ตั้งใจอยากได้อะไรคิดเอาไว้นะ สิทธิลาโภ กัด และบริษัท MANDEEWORK จำกัด พร้อมทีมดารานักแสดงความเจริญ รุ่งเรืองเหมือนดาวเรือง ก็เอาพานไปถวายองค์พิฆเนศ เดี๋ยวเราบอกสวด เดี๋ยวให้เลย ประธานต่อเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับที่มาร่วมงานกับบริษัทมันดี
อ๋อ พี่มาถึงตอนประมาณแปดโมง แต่ว่าเขาลงทะเบียนอะไรไม่ถึงแล้วอ่ะก็ขายเลยค่ะ
อ่า ขอเชิญที่ ตั้งใจนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับว่าเลยครับ พระ ที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้านี้แล้ว ขอให้ทุกพระองค์หามพิษ ผู้ใดที่ได้ดื่มกินเข้าไป
มาค่ะ อ่ะวันนี้ค่ะเลิกงามยามดีเลยค่ะคุณได้ไปต่อบวงสรวงแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับก็รู้สึกว่า ใกล้จะได้ไปกันจริงๆแล้ว <laughs> กับคุณได้ไปต่อครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันเบื้องต้นเมื่อตอนที่เหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งลงโปรโมทนะครับทางช่องสามได้ลงโปรโมทไปว่าได้ถ่ายทำซีรีส์คุณได้ไปต่อเสร็จแล้ว แล้วก็ปีหน้าเจอกันวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาบวงสรวงครับ เพื่อที่จะได้แบบว่า เขาเรียกว่าไงอะ
เอาเลิกเอาใช้เป็นสิริมงคลเป็นสิริมงคลครับ
เออฤกษ์เอาชัย ใช่สิมงคลสำหรับก่อนที่ซีรีส์จะ on air ครับผม
อ่ะพูดถึงเรื่องราวนิดนึงค่ะคุณน้อง
อ่ะคิดว่าให้ให้ผมพูดแล้วครับ
พูดเลยค่ะเดี๋ยวจะให้นักแสดงพูดไป
ครับครับครับ
โอเค
ลงกันลงกัน
เตรียมว่าให้นักแสดงพูดแต่ได้ครับ ก็เรื่องซีรีส์คุณได้ไปต่อใช่ไหมครับ เรื่องคุณได้ไปต่อก็มาจากนิยายที่แบบค่อนข้างมีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแฟนๆเนี่ยรอ รอดูเยอะนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเป็น เป็นซีรีส์ Coming of Age นะครับ ที่ผมมารู้สึกว่าไม่ได้มีซีรีส์ feel feel เนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกในช่องสามด้วยอย่างเป็นทางการนะครับ ก็รู้สึกดีใจมาก ส่วนเนื้อหาเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคนสองคนที่เคยเกือบจะได้ไปต่อตอนช่วงอายุหนึ่งแล้วก็มาเจอกันเจอกันอีกครั้งนะฮะแล้วก็จะต้องมีการตัดสินใจอะไรหลายอย่างว่าเอ๊ะความรักของเราเนี่ยมันควรจะไปต่อไหม ครับผมก็อันนี้สั้นๆ <laughs> สั้นมากๆเพราะว่าอยากให้ไปติดตามในนี้ เพราะว่ามันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยอ่ะแล้วก็มีเกี่ยวกับ อาชีพด้วยนะครับอืม
ใช่ ก็มีการ research อาชีพเข้ามา เพราะว่ามีเอ่อจิซึ่งแสดงเป็นแพทย์ก็มีการ research ก็มีทีมหมอทีมเข้ามาอยู่ในกองเพื่อจะดูว่ามีความถูกต้องทางด้าน เรื่องของแพทย์ไหมอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ ซึ่งคนที่เล่นเป็นหมอก็คือฟลุ๊ค
ใช่
ครับผม
เป็นไงบ้างคะยากง่ายยังไงบ้าง มีทีมแพทย์เข้ามากำกับเราอีกทีหนึ่งด้วย
ใช่ครับใช่ก็ ความยากของมันก็พูดผิดไม่ได้เลยครับผมเพราะถ้าพูดผิดนิดเดียวคือการรักษาจะเปลี่ยนเลย ก็ต้องจำศัพท์แพทย์ไว้บ้างครับผม
อ่ารับบทเป็นใครคะ
อ่ารับบทเป็นหมอจิครับจิรวัตรครับ character ก็จะเป็น เป็นคนที่ เวลาแบบรู้รู้อะไรอย่างเงี้ยเราจะเก็บอาการเราจะไม่ค่อยบอก โดยเฉพาะกับคนนี้
อืม
ครับผม
ได้มาเล่นกับจูเนียร์เรื่องแรก
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้น ตอบไปแล้วนี่
<laughs>
ครับ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น แล้วก็เป็นบทบาทใหม่ ๆ ด้วย ผมก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษ แล้วได้ เขาเรียกว่าอะไรร่วมงานกันครั้งแรกด้วย ก็น่ารักครับนิสัยนิสัยดีน่ารัก ชอบแกล้ง
ครับผมก็ ก็ก็ก็จริงๆก็ตื่นเต้นนะที่มาได้เล่นเรื่องนี้ครับเป็นเป็นบทบาท ใหม่ ๆ ด้วย คือได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับไปใส่ชุดนักเรียนได้ เหมือนได้ได้ได้หวนกลับไปนึกถึงตอนนั้นอีกครั้งหนึงนะครับผมแล้วก็ ผมว่า happy มากเลยได้ไปถ่ายต่างจังหวัดด้วยไปถ่ายไปถ่ายที่เชียงใหม่ ใช่ครับคือไปได้ไปเที่ยวเหมือนไปเที่ยวในตัวใช่ครับ
ค่ะอ่ะพูดกับฟลุ๊ค
ก็ฟุกก็ฟุกก็เก่งครับ ก็น่ารักครับเมื่อกี้ตอบอะไรไปบ้างนะเดี๋ยว
เอาเอ
เออเก่งเก่งเก่งฟุกเก่งคือต้องจำศัพท์แพทย์เยอะมากแล้วผมก็โอ้โหเออจำจำความจำดีจริงอะไรเงี้ยเก่ง
เห็นว่าฉากจิ้นจิ้นฟินฟินเยอะมาก
เยอะมากครับ อยากให้ไปติดตามในซีรีส์ดูครับ
spoil ให้ฟังได้ไหมคะประมาณไหนเลเวลไหนอะไรยังไง
อ่ามันก็มีหลายฉากที่ on ไม่ได้ครับ เลเวลนั้นนะฮะ
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นครับ
อ่าตอนเล่นเป็นไงคะ
ก็ มันมันก็ตื่นเต้นนะ มันก็ต้องปรับตัวหลาย ๆ อย่างนะแต่ก็มีครูมีมีโค้ชดีครับผมคอยสอน
คนไหนคนไหนคนไหน
นี่ครับพี่ออฟเลยครับ
คนนี้คนนี้เพราะว่าเพราะว่าแบบว่าก็ตั้งใจมากกำกับตั้งใจมากเลยครับ แล้วก็แบบ ผมอะได้ดูแบบว่าส่งอัปเดตอะไรกันมาตลอด แล้วก็ได้เห็นแบบน้องเล่นแบบเคมีดีมากผมยังตกใจกับค่ายอยู่เลย เพราะว่ายังจำได้เหมือนว่าช่วงต้นน่ะบอกว่าผมเป็นคนแบบคัดนักแสดงมาใช่ไหมครับในช่วงต้นก็ยังมีความแบบเอ๊ะน้องอ่ะจะสามารถแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะพัฒนาได้ถึงตรงไหน แต่พอได้มาได้ถ่ายทำแล้วก็ได้มาดูในในฉากที่น้องเขาเล่นอ่ะโอ้โหมันดีมากแล้วก็แบบอย่างตัวผมเองอ่ะผมดูแล้วผมยังเขินเลยเพราะรู้สึกว่าเคมีน้องที่เขาเล่นคู่กันอ่ะ มันค่อนข้างที่จะแบบว่าฟุ้งฟุ้งกระจายเลย อยากให้ทุกคนแบบติดตามครับ
แต่ก็ไม่ต้องกำกับอะไรเยอะมาก
ไม่ผมว่าผมว่าผมว่าเครดิตต้องยกให้กับเบื้องหลังทุกคนครับเพราะว่า
ค่ะ
คือมันทำให้ไม่ไม่กดดัน มันทำให้สนุกกับการเล่นมันมัน happy ทั้งกองไปหมดเลย มันก็เลยสามารถแสดงออกมาได้อย่างแบบ happy ครับ
อืมน้องทำการบ้านมาดีด้วยค่ะ
เอ้ย
น้องทำการบ้านมาดี
เราให้การบ้านอะไรเขาไปคะ
เอ่อให้ทำบทอย่างเดียวเลย แต่น้องก็มีความตีความบทมาได้แบบดีทุกคนเลยหมายถึงว่าพอเข้ามาในเซตแล้วน้องสามารถเล่นได้เลยอ่ะมันเราทำเราสามารถดีไซน์แล้วเราสามารถใส่อย่างอื่น
อืม
ๆไปอีกได้เยอะเลย แล้วก็มันเลยออกมา
ใส่เยอะด้วย
ใส่เยอะอยู่
ใส่เยอะด้วยใช่
มันเป็นความรักสองช่วงวัยด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
จริงๆก็ต้อง research จริงๆอ่ะพอเป็นหมอก็ต้อง research เกี่ยวกับหมอ แต่พอกลับย้อนกลับไปเป็นปี สองพันสิบสาม ก็ต้องไปนั่งดูว่าเพราะเราถ่ายที่เชียงใหม่ทั้งหมดเลยในใน สองพันสิบสาม เราต้องไปนั่งดูว่าตึกเนี้ยยังยังอยู่ไหมหรือสร้างใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งดูว่าณตอนนั้นเขาใช้อุปกรณ์ต่างๆ ยังไงอะไรเงี้ย
หรือพ็อปด้วยใช่ไหมผมเห็นว่ามีบางทีเถียงกันว่าเอ้ยอันนี้มันใช่
อันนี้สองพันสิบสามไหม
สองพันสิบสามจริงไหมอะไรเงี้ย
อันนี้เกินหรือยังหรือรถที่ขับอยู่ในถนนสองพันอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
ทั้งคู่ของเราครับเป็นไงฮะหมอ
พี่ป๊อปครับพี่
อ่ะครับให้หมอสองก่อนเลยครับ
อ่ะ
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะรับบทเป็นหมอสองค่ะ เราก็จะเป็นเพื่อนกับหมอจิค่ะ เราก็จะเป็นแก๊งพยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งเราจะชื่นชอบในตัวอาชีวิตใช่
หน้าตาดีครับ
อันนี้ไม่เถียง
จะทำได้
สีสันของตัวละครเรา
ค่ะคือในเรื่องก็จะเป็นเรื่องแบบโรแมนติกดราม่า ถ้าเจอเราสองคนเป็นช่วงที่ผ่อนคลายความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะอยู่ด้วยแบบในพยาบาลคอยคิดการอาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเราจะเป็นมัมหมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นี่ของผมอ่าหมอเป๊ะครับ ซึ่งบุคลิกกับนิสัยชีวิตจริงคือไม่ได้เหมือนกันเลยครับ แต่พอมาได้เป็นหมอเนี่ยมันก็ยังคงมีความเป็นกลิ่นอายของตัวผมอยู่ แล้วก็ผมเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็อยู่กับจิตั้งแต่วันแรกที่เขามาเจอกับอาชีวิตเลย ซึ่งรู้สึกว่ามันได้เห็นเรื่องราวครับว่าความพัฒนาในหลายสิ่งหลายอย่างณตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่มันให้ความรู้สึกแบบหนึ่ง แต่พอวันหนึ่งเขาต่างแยกย้ายไปทำงาน แล้วพอมาเจอกันอีกมันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งดังนั้นเหมือนผมได้เดินทางอยู่ร่วมกับพวกเขาทุกการเดินทางมันเลยทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันน่าติดตามมาก เพราะมันจะให้กลิ่นอายของคนที่เคยมีความรักในวัยเด็ก จนวันนี้ได้มามองเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้น จึงทำให้เกิดซีรีส์คุณได้ไปต่อครับ
นี่ไม่เสียชื่อพิธีกร
ตบมือให้เลย
ใจตุบตุบตุบเลยใจตุบตุบเลยเนี่ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นครับพี่
ตอนนี้เป็นทีมแพทย์เหมือนกันไหมคะหรือว่า
ไม่ใช่ครับ ผมเป็นเป็นกี่ครับ เป็นน้องชายน้องชายจิ๋มครับพี่ปุ๊กครับ ก็เป็นคนที่คอยช่วยให้สองคนนี้สมหวังให้ได้แล้วถึงแม้ตอนแรกๆอาจจะแบบจะไม่ได้ไปต่อแต่ว่ามาตอนหลังอะ ได้ไปต่อแน่นอนครับ
ไม่ไม่ spoil แล้ว
อุ้ยหลุดอุ้ยหลุด
อย่างนี้เก่งอย่างนี้
อ่ะต่อเลยค่ะ
ครับ
บ้าน
ก็รับบทเป็นกัมบี้ครับผมก็เป็นหนุ่มกรุงเทพนะครับที่ไปทำสวนที่เชียงใหม่ครับแล้วก็ได้มาเจอ เพื่อน ครับผม
ไม่กล้าพูดเยอะ
โดนแล้ว
เอาเคมีคู่เราหน่อย
ครับ ก็ผมบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะได้เจอกันน้อยตอนหลังๆอ่ะมี จิ๊ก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 เยอะ
จิ๊กจิ๊กอะไรจิ๊กอะไร
ไม่กล้าพูดเลย
โอเคเดี๋ยว spoil จิ๊กจิ๊กแล้ว
ค่ะนี่ก็รับบทเป็นหนูนิ่มนะคะ ในเรื่องก็จะอยู่ในวัยของพี่อาชีตอนเด็กๆค่ะ แล้วก็แอบเป็นตัวแปรเล็กๆ ยังไงก็อยากให้ติดตามชมซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อนะคะว่าในซีรีส์เรื่องนี้หนูอ่ะเป็นตัวแปรยังไง เดี๋ยวให้
เล่นเล่นด้วยไหม
เชิญเลยครับพ่อหนุ่ม
ครับผม
ฝากซีรีส์หน่อย
ฝากซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อเลยนะครับ คือจะได้เห็น part ของตอนเป็นนักเรียนเนาะมันมีบริบทของสังคมในยุคนั้นว่ามันเป็นยังไงทำให้ ทำให้เรื่องราวนี้มันเป็นยังไง จนมาถึงใน part ปัจจุบันที่ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานแล้ว แล้วสังคมบริบทสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจะสามารถไปต่อกันได้ไหมก็ฝากซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อด้วยครับ
เอออ่ะมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมคะเคมีเคใจทุกคนเลย
ครับก็อยากให้ติดตามทุกๆคู่ด้วยนะฮะก็ แต่ละคู่ก็จะมีเนื้อเรื่องที่ต่างกันนะฮะก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผมคุณได้ไปต่อครับ
อันนี้ถึงตรงไหนแล้วนะ
เงยหน้ามาตามวงกลมแล้วนะครับ
<laughs>